อยากลองฝึกทักษะการสังเกตและการวิเคราะห์ของคุณหรือเปล่า ไปกันเลย มีสัตว์ซ่อนอยู่ในภาพนี้กี่ตัว 12 ตัว เก่งมาก คุณหาเลข 6 ในกลุ่มเลขเหล่านี้เจอไหม ตรงนั้นไง ดูรูปหัวใจน่ารักพวกนี้สิ พวกมันเหมือนกันหมดหรือเปล่า ไม่ ดวงนี้แตกต่าง ภาพมุมสูงของของเล่นชิ้นนี้เป็นแบบไหน ข้อ C คือคำตอบที่ถูกต้อง คุณมองหาตัว P ในภาพนี้เจอไหม ตรงนี้ไง ดูภาพที่น่าอร่อยนี้สิ คุณหาภาพที่ไม่เข้าพวกเจอหรือเปล่า อยู่นี่เอง ดูภาพนี้ให้ดี คุณเห็นสามเหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ข้อ B คือคำตอบที่ถูกต้อง ข้อไหนจะทำให้คุณพับเครื่องบินกระดาษได้ตามภาพ ตัวเลือกที่ 3 ถูกต้อง คุณหาภาพที่ไม่เข้าพวกเจอไหม ชายคนนี้ดูไม่มีความสุขเลย ลองหาเลข 3 ในกลุ่มตัวเลขเหล่านี้ มันซ่อนอยู่นี่เอง สี่เหลี่ยมรูปไหนไม่ตรงกับรูปทรงนี้ รูปแรก สี่เหลี่ยมนี้ดูจากด้านบนจะเป็นยังไง รูปที่ 4 คือคำตอบที่ถูกต้อง คุณหาเลข 5 เจอไหม อยู่ตรงนั้นเอง ข้อต่อไปคุณเจอตัว J ในรูปนี้หรือเปล่า นี่ไงล่ะ แมวตัวไหนไม่เข้าพวก ตัวที่อยู่ตรงนี้ ฉันเริ่มต้นใน everything จบลงใน time และ space เริ่มต้นในคำว่า end และจบลงในคำว่า place ฉันคืออะไร ตัวอักษร E ดูภาพนี้ให้ดี คุณระบุรายละเอียดที่ต่างออกไปได้ไหม ตรงนั้นไง แมลงในภาพนี้เหมือนกันทุกตัวหรือเปล่านะ ไม่ เจ้าตัวนี้มีขาน้อยกว่าเพื่อน คุณหาฉันเจอได้ในซุปหรือบนแฮมเบอร์เกอร์ ตอนอ่อนฉันสีเขียว แต่ตอนแก่ฉันสีแดง ฉันคืออะไร คำตอบคือมะเขือเทศ จอร์จ เฮเลน และสตีฟกำลังดื่มชาอยู่ ส่วนเวนดี้ เฟรด และคาเรนกำลังดื่มกาแฟ คุณใช้ตรรกะหาคำตอบได้ไหมว่าอลิซาเบธกำลังดื่มชาหรือกาแฟ อลิซาเบธกำลังดื่มชา เพราะในชื่อของเธอมีตัวอักษร E 2 ตัว ซึ่งเหมือนกับชื่อของคนอื่นๆที่กำลังดื่มชาอยู่ คุณหารูปหัวใจในจุดพวกนี้เจอไหม ตรงนี้ไง ข้อนี้ยากหน่อยนะ คุณหาม้าในภาพนี้เจอไหม ใช่แล้วมันยืนตรงหน้าต่าง แล้วภาพนี้ล่ะ คุณเห็นน้องหมาไหม อยู่นี่เอง ฉันคือเครื่องดนตรีที่คนได้ยินเท่านั้น แต่ไม่สามารถสัมผัสหรือมองเห็นได้ ฉันคืออะไร เสียง จงหาอีโมจิที่ไม่เข้าพวก นี่ไงล่ะ มาที่ข้อถัดไป มีขนมกี่ชิ้นที่คุณมองเห็นได้ในภาพนี้ 6 ฉันเห็นเหมือนคุณ รู้สึกเหมือนคุณ และได้ยินเหมือนคุณ ฉันรู้ทุกการเคลื่อนไหวของคุณก่อนที่คุณจะขยับเสียอีก และรู้กระทั่งในสิ่งที่คุณไม่ได้ทำอีกด้วย ฉันคืออะไร สมองของคุณไง หอยทากอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่เอง แล้วเสือล่ะ นี่ไง ฉันหางยาว สวมโค้ทสีน้ำตาล ฉันชอบทั้งต่างจังหวัดและในเมือง ฉันอาศัยอยู่ในบ้าน และชอบอยู่ตามซอกมุม ฉันออกจากบ้านตอนคุณเข้านอนกันแล้ว ฉันคืออะไร หนู ฉันอยู่ไปทั่วทุกหนแห่ง ทั้งในจังหวัด ในเมืองและในหมู่บ้าน แต่ฉันไม่เคยเข้าไปข้างในบ้านเลย ฉันคืออะไร ถนน คุณหาวงกลมที่มีเลข7เจอไหม คำตอบคือภาพแรก คำถามต่อไป คุณเห็นอะไรที่แปลกออกไปในภาพนี้ไหม เลข3ไม่เข้าพวก คุณหานกเจอหรือเปล่า มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ไปกันต่อ คุณเห็นอะไรแปลกๆในภาพนี้หรือเปล่า โอ้ นี่ไง มันต่างออกไปจากตัวอื่น ฉันยึกยือและมองไม่เห็น บางครั้งคุณก็หาฉันเจอได้บนต้นไม้ ฉันไม่ชอบถูกเบ็ดเกี่ยว และบางครั้งฉันก็อยู่ในหนังสือด้วย ฉันคืออะไร ฉันคือหนอน ดูภาพทิวทัศน์แสนสวยนี่สิ มีไม่กี่คนหรอกนะที่มองเห็นหมีในภาพนี้ได้ แล้วคุณล่ะ ใช่แล้วมันอยู่ตรงนั้น คุณหาผีเสื้อเจอหรือเปล่า นี่ไงล่ะ เสือดำตัวไหนไม่เข้าพวก ตัวนี้ อีโมจิอันไหนต่างออกไป อันนี้ไงล่ะ แล้วนี่ล่ะ คุณเห็นอีโมจิที่ไม่เหมือนอันอื่นไหม อันนี้เอง คำคำหนึ่ง ถ้าคุณเอาตัวอักษรแรกออกไป จะเหลือคำว่า a bit แล้วถ้าเอาตัวที่สองออกไป จะเหลือคำว่า bit แล้วถ้าเอาตัวที่สามออกไปอีก ก็จะเหลือคำว่า it คำนี้คือคำว่าอะไร มันคือ habit จงหาอีโมจิที่ไม่เข้าพวก มันอยู่ตรงนั้น แล้วเจ้าพวกนี้ล่ะ อันไหนที่ไม่เหมือนอันอื่น นี่ไงล่ะ มีแมวอยู่ในภาพนี้หรือเปล่านะ มีสิซ่อนอยู่ตรงนั้นไงล่ะ ฉันอยู่ในอาคาร ฉันคุ้นเคยกับแสงดี ฉันไม่ชอบให้ถูกจับ และถ้าถูกกระแทก ฉันก็จะแตก ฉันคืออะไร ฉันคือหน้าต่าง สังเกตภาพในนี้ให้ดี มันปลอดภัยดีหรือเปล่านะ ไม่นะ ตรงนั้นมีงูอยู่ ก้อนหินพวกนี้ดูธรรมดา แต่ความจริงแล้วมันมีปูกำลังคลานอยู่ตรงไหนสักที่ คุณหามันเจอไหม อยู่นี่เอง ถ้าคุณตอบข้อนี้ได้ คุณมีทักษะการสังเกตที่ไม่ธรรมดาเลย ลองค้นหาสัตว์ชนิดอื่นท่ามกลางนกเพนกวินเหล่านี้ เจ้าแพนด้านี่ไม่เข้าพวก เก่งมาก แล้วภาพนี้ล่ะ คุณเห็นน้องหมาไหม นี่ไง ฉันร้อนและอาศัยอยู่บนท้องฟ้า ฉันสว่างและอย่าจ้องมองฉันตรงๆ แล้วฉันจะหายตัวไปในตอนกลางคืน ฉันคืออะไร และแน่นอนคำตอบคือ ดวงอาทิตย์ ฉันถูกทุกคนมองข้ามมาโดยตลอด แต่ทุกคนก็มีฉันอยู่ ฉันคืออะไร จมูก ฉันนอนกลางวันและออกบินตอนกลางคืน แต่ฉันไม่มีขนเพื่อช่วยบิน ฉันคืออะไร ฉันคือค้างคาว สองพี่น้องมีแม่คนเดียวกัน และเกิดในวันเดือนปีและเวลาเดียวกัน แต่พวกเธอไม่ใช่ฝาแฝดกัน มันเป็นไปได้ยังไง พวกเธอคือสองในแฝดสาม อะไรหนักกว่ากันระหว่างทอง1 ตันกับขนนก1 ตัน ทั้งคู่น้ำหนัก1 ตันเท่ากัน ดูรูปเหล่านี้ให้ดี คุณมองเห็นอะไรที่ต่างกันเจอไหม นี่ไงล่ะ แล้วสองรูปนี้ล่ะ มันเหมือนกันไหม ไม่ มันมี3จุดที่ไม่เหมือนกัน แล้วระหว่างสองภาพนี้ คุณเห็นอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง แย่ล่ะ พวกนี้ไง คุณหาจุดที่ต่างกันระหว่างสองภาพนี้ได้หรือเปล่า เรียบร้อย มาที่ข้อต่อไปมันเหมือนหรือต่างกัน มันมีจุดต่าง3จุด แล้วสองภาพนี้ล่ะ เหมือนกันไหม ไม่ มันมีจุดต่างกัน2จุด แล้วสองภาพนี้ล่ะ หาจุดที่ต่างกันเจอไหม นี่ไงล่ะ จงดูภาพนี้ให้ดี คุณมองเห็นจุดที่ต่างกันกี่จุด ใช่แล้ว3จุด เก่งมาก แล้วสองภาพนี้ล่ะ เหมือนกันหรือเปล่า ข้อนี้ยากหน่อยเพราะว่ามันเหมือนกัน แล้วภาพพวกนี้ล่ะ คุณหาภาพจุดต่างเจอหรือเปล่า พวกนี้ไง แล้วในภาพนี้คุณหาจุดต่างได้กี่จุด 3จุด สองภาพนี้เหมือนกันไหม ใช่ มันเหมือนกัน แล้วพวกนี้ล่ะ มันต่างกันตรงไหนบ้าง ตรงนี้ไง ต่อกันเลย ดูภาพพวกนี้สิ เห็นอะไรที่ต่างกันไหม มีแค่จุดเดียว นี่ไง แล้วรูปพวกนี้ล่ะ คุณเห็นจุดที่ไม่เหมือนกันไหม นี่ไงล่ะ คุณระบุจุดที่ต่างกันระหว่างสองภาพนี้ได้หรือเปล่า ถูกต้อง ดูที่ภาพนี้คุณหาธงที่ไม่เข้าพวกเจอไหม ตรงนั้นไง คุณหารูปหัวใจเจอไหม ซ่อนอยู่นี่เอง อีโมจิไหนไม่เข้าพวก ใช่แล้วอันนี้ แล้วกลุ่มนี้ล่ะ อีโมจิไหนที่แปลกออกไป อันนี้เอง ทีวีเครื่องไหนไม่เข้าพวก เครื่องนี้มันดูเก่ากว่าพวก เอาละมาถึงข้อที่ยากขึ้นอีกหน่อย คุณหาอีโมจิที่ไม่เข้าพวกในกลุ่มนี้เจอไหม อันนี้รู้สึกว่าจะไม่เข้าพวกนะ แล้วรูปพวกนี้ล่ะ มันเหมือนกันหมดจริงหรอ ไม่ รูปนี้ไม่เข้าพวก อีโมจิไหนที่ต่างออกไป อันนี้ มาดูที่เจ้าพวกนี้กันบ้าง คุณเห็นอีโมจิที่แปลกไปหรือเปล่า ตัวนี้นี่เอง และสุดท้ายภาพนี้ล่ะเป็นไงบ้าง ตัวนี้ไม่เข้าพวก ฉันสระผม ตัดผม และโกนผมหลายครั้งต่อวัน แต่ผมฉันก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม เดาออกไหมว่าฉันคือใคร ฉันคือช่างตัดผม ผู้คนสร้างฉัน เก็บฉัน แลกเปลี่ยนฉัน ยกย่องฉัน ฉันคืออะไร ฉันคือเงิน เมื่อวานนี้มีเหตุโจรกรรมเกิดขึ้น ตำรวจสอบปากคำคนสองคน พวกเขาเคยถูกจับในข้อหาลักทรัพย์มาก่อน จอร์จกล่าวว่า ผมไม่ได้ทำ ผมไม่เคยไปเมืองนั้นเลย ตั้งแต่ผมออกจากคุก ผมก็เลิกขโมย ผมคิดว่าคนร้ายน่าจะเป็นเคน เขาเป็นน้องชายของผู้จัดการธนาคาร พนันได้เลยว่าพวกเขาต้องมีส่วนร่วมในการโจรกรรมในครั้งนี้ จากนั้นตำรวจถามเคนว่าเขามีพี่ชายหรือไม่ แต่เคนตอบว่า ผมไม่มีพี่ชาย ตำรวจกล่าวว่า น่าสงสัยจริงๆ จอร์จบอกว่าพี่ชายของคุณเป็นผู้จัดการธนาคาร แต่เคนก็ปฏิเสธข้อมูลนี้ และแนะนำให้ตำรวจไปถามแม่ของเขา แม่ของเคนก็ยืนยันว่าเธอมีลูกชายเพียงคนเดียว และมันกลายเป็นว่าในคืนนั้นไม่มีใครที่โกหกตำรวจเลย มันเป็นไปได้อย่างไร เพราะผู้จัดการธนาคารเป็นผู้หญิงชื่อไดอาน่า และเธอก็มีน้องชายชื่อเคน ดูภาพนี้สิ ใครที่ดูน่าสงสัย มันอาจไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะ ผู้หญิงที่ซ่อนอยู่ในพุ่มไม้นี่ไง แล้วคนกลุ่มนี้ล่ะ คุณเห็นใครที่น่าสงสัยบ้างไหม ชายคนที่มีเป้ใบใหญ่ตรงทางเข้าขึ้นเครื่อง มันดูแปลกจริงๆ ใครโง่กว่ากัน ผู้หญิงที่กำลังจะเหยียบงู หรือผู้ชายที่กำลังจะลงไปในน้ำที่มีกระแสไฟฟ้ารั่วอยู่ ชายคนนี้เพราะเขาจะต้องถูกไฟช็อตแน่ๆ ฉันถอดเสื้อผ้าตอนที่คุณใส่เสื้อผ้า ฉันใส่เสื้อผ้าตอนที่คุณถอดเสื้อผ้า ฉันคืออะไร ฉันคือไม้แขวนเสื้อ